ตื่นมาคุย
เป็นเรื่องน่ายินดีนะคะสำหรับคนไทยทั้งประเทศนะคะ
ครับ
เพราะว่าเมื่อวานนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แล้วก็พระสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะคะ เสด็จพระราชดำเนินไปประทับเปลี่ยนพระราชอิริยาบถณพระตำหนักเปี่ยมสุขวังไกลกังวลอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
ท่านผู้ชมครับจากข่าวนี้นะฮะประชาชนจำนวนมากที่ทราบข่าวเนี่ยก็เดินทางจับจองพื้นที่ทั้งสองข้างทางนะฮะที่ทั้งสองพระองค์เนี่ยจะเสด็จพระราชดำเนินไปแล้วก็ผ่านพากันเนี่ยใส่เสื้อสีสันสดใสแล้วถือพระบรมฉายาลักษณ์ของทั้งสองพระองค์นะฮะพร้อมธงสัญลักษณ์ประจำพระองค์แล้วก็ธงชาติไทย
ค่ะ
ครับ
ที่มีข้อความทรงพระเจริญเพื่อเป็นการแสดงนะฮะความจงรักภักดีคุณ
ค่ะ
ต้องบอก
วู้ดดี้ต้องยอมรับจะเสด็จผ่านอย่างนี้คือเสด็จออกจากศิริราชแล้วจะต้องออกไปทางพุทธมณฑลถูกต้องไหมฮะพุทธมณฑลไปที่นครปฐมนครปฐมราชบุรี
ครับ อืม เออ
ในแต่ละจุดแต่ละจุดก็จะมีเรียกว่าจุดรับเสด็จ
ครับ
ซึ่งภาพอย่างเงี้ยคนไทยไม่ได้เห็นมานานแล้วคุณรู้ไหมฮะว่าในหลวงทรงประทับพระองค์อยู่ที่ศิริราชรวมแล้วนานเท่าไหร่ฮะ
ค่ะ
เกือบ4 ปี3 ปี
3 ปีกับอีก 10
อ
กว่า
เดือนครับ
ืม
3 ปีกับอีก10 เดือนที่คนไทยเนี่ยได้รู้พระอาการป่วยของพระองค์ท่านเนี่ยที่เสด็จประทับอยู่ที่โรงพยาบาลศิริราช
อืม
ส่วนสมเด็จพระนางเจ้าเนี่ยนะครับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนี่ยคนไทยไม่มีโอกาสได้เข้าเฝ้าหรือได้เห็นพระพักตร์ของพระองค์มาสักระยะหนึ่งแล้ว
ปีกว่า
ปีกว่า
ครับ
นะครับครั้งนี้นับว่าเป็นภาพประวัติศาสตร์จริงๆนะฮะ
ค่ะ
ต้องขอบอกว่าได้มีโอกาสเห็นพระองค์ท่านแย้มพระสรวลด้วยแล้วก็พระเนตรของท่านเบิกบานมากนะครับเมื่อวานนี้ผมเองก็ต้องขอบอกว่าเมื่อวานนี้ตื่นเต้นเพราะได้ข่าวว่าจะถ่ายทอดสดตอน 5 โมงเย็นแต่ปรากฏว่าทั้งสองพระองค์ทรงเสด็จก่อนเวลา
ฮะ
ประมาณ 4 โมงกว่าๆ
10 คือ 10:30
4 โมงครึ่งโดย
ค่ะ
ฮะ
ประมาณนะครับแล้วก็ได้เสด็จถึงวังไกลกังวลประมาณก่อนทุ่มหนึ่งและ
6:45ประมาณนั้น
6:50
นี่จะเห็นประชาชนเนี่ยน้ำตาไหลกันแค่เราดูภาพแค่นี้รู้สึกไหมมันเหมือนแบบมันตื้นตันเนาะ
6:50 คือตอนแรกวอดอบอกจะไป ตอนเมื่อวานจบรายการปุ๊บฉันบอกวันนี้ในหลวงเสด็จออกนะวอดอเช็คดีๆนะบอกดีแล้วจะไปบอกเธออย่าไปเลยเพราะพื้นที่เนี่ยคนเขารู้ข่าวจากโซเชียลเน็ตเวิร์กเลย
เอ อ ต้องขอบอกว่า
ก็เริ่มจับจอง
คนจากทั่วประเทศเลยนะครับเดินทางไปที่ศิริราชบางคนมาจากจังหวัดไกลๆเลยนะหลายคนที่มาเฝ้าเสด็จเมื่อวานนี้นะฮะต้องขอบอกนะครับว่าเมื่อวานเนี่ยก็ได้ให้สัมภาษณ์นะว่าถือเป็นวันที่เกินคำบรรยายนะครับไม่สามารถอธิบายเป็นคำพูดได้ เนื่องจากเขารู้สึกตื้นตันแล้วก็ดีใจเป็นอย่างมากนะครับที่จะได้เห็นทั้งสองพระองค์เสด็จพระราชดำเนินกลับ นะภายหลังที่ทรงเข้ารับการรักษาพระวรกายมาเป็นเวลายาวนานนะครับ
ครับเราประสบนิกรชาวไทยนะฮะใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทเนี่ยนะฮะพอได้เห็นได้ฟังว่าพ่อหลวงแม่หลวงของเราเนี่ยยิ่งหลายๆคนได้เห็นพระพักตร์
ค่ะ
เห็นพระพักตร์ของทั้งสองพระองค์เนี่ยแจ่มใสก็รู้สึกอบอุ่นใจมากๆเอาอย่างนี้ในฐานะ
ครับ
ผู้ผลิตรายการเป็นตัวแทนถวายพระพรพระองค์ท่านด้วยกัน
ครับ
นะฮะก็คือคุณวู้ดดี้ถวายพระองค์ก่อนไหมฮะ
คุณสิคุณเลย
ก็ขอพระองค์ทรงพระเจริญนะฮะทรงพระเกษมสำราญยิ่งยืนนานจริงๆคนไทยอย่างเราขอเป็นข้ารองบาททุกชาติไปเพลงนี้เราคงจะได้ยินกันเยอะๆนะฮะ
ครับ
วันนี้เราไม่รู้จะพูดเป็นคำบรรยายยังไงเหมือนกับคนก็พูดประโยคนึงเขาบอกว่าฉันมีบ้านชื่อประเทศไทย บ้านของฉันชื่อประเทศไทยฉันมีพ่อชื่อในหลวงฉันมีแม่ชื่อพระราชินี จริงๆอันนี้นะฮะ
นะครับ
ค่ะ
รู้แต่ว่าเมื่อวานนี้ผมดีใจแล้วครับที่พ่อแม่
นะครับ ฮะ
นะเมื่อวานได้ออกจากโรงพยาบาล และได้กลับบ้านแล้วหลังจากที่อยู่ที่โรงพยาบาลหลายปีเหลือเกินเชื่อว่าพี่น้องชาวไทยทั้งประเทศคงจะรู้สึก happy ใช้คำนี้กับมีความสุขม
โอ้โหเขาบอกว่าเป็น
ค่ะ
นิมิตหมายที่ดีอ่ะ
าก นะ
อือฮึ
เป็นนิมิตหมายที่ดีที่แบบว่าเสด็จออกครึ่งปีพอดีเลยนะถ้าสมมติจะ
ครับ
อืม
นับกันแล้วเมื่อวานวันที่เท่าไหร่ฮะ
เมื่อวานนี้
1 สิงหา
มดดำบอกผมตอนเช้าไงผมไม่ได้ติดตามคนนี้น้ำตาคอเบ้าเลย
ค่ะ เออมันรู้สึกอะรู้สึกเลยอะ
น้ำตาคอเบ้าธัญญาเลย นะฮะต้องบอกว่ามดดำบอกเมื่อเช้าไงว่าเย็นนี้เนี่ยพวกท่านจะเสด็จแล้วผมบอกเฮ้ยใช่เหรอแน่ใจไปเอาข่าวมาจากไหนปรากฏว่าเสด็จออกจริงๆแล้วมอง
<chuckles>
คือสำนักข่าวเราเนี่ยสำนักข่าวของโมเดิร์นไนน์หรือทุกช่องเนี่ยไปรอทำข่าวจริงๆตั้งแต่วันจันทร์ละ
ตอนนั้น ครับ ครับ
ค่ะ
ตั้งแต่วันจันทร์ก็มีการ
อ๋อ อันนี้ผมไม่ทราบ
มีหมายกำหนดการว่าพระองค์ท่านจะเสด็จกับ
ครับ
วังไกลกังวลแล้วก็ทุกคนก็รอมาจนถึงวัน
ค่ะ
ตื่นมาคุย